ก็มาดูวิธีการรื้อคอนโซลเพื่อจะติดตั้งไอตัวจอสิบนิ้วนะครับ อันนี้ผมถอดรื้อมา ไปแล้วนะครับ เนื่องจากว่าผมทำคนเดียวแล้วก็ถ่ายวิดีโอด้วย ก็ มาใช้วิธีการถอดนะครับ ก็เราต้องถอดตัวแผ่นคอนโซลสีเงินเงินนี้ออกก่อนนะครับ วิธีการเนี้ยให้เงี้ยด้านด้านด้านปลายตรงนี้ก่อนนะฮะจะออกง่ายฮะพอง่ายปลายปลายตรงนี้ไปแล้วเนี่ยเราก็ ขึ้นมาได้แล้วเนี่ยเราก็จะ ดึงตรงนี้ออกได้เลยนะครับ พอเอาตัวนี้ออกปั๊บเนี่ยเราจะเจอ ตัว น็อตที่ยึดตัวกล่องตัวนี้ฮะมีสองตัวหนึ่งสองอันนี้ผมแกะไปแล้วนะครับ พอดึงออกมาปั๊บเนี่ยแล้วก็เอาตัว กล่องออกมาได้ จากนั้นเองเนี่ยข้างใน ตรงกล่องเนี่ย มันจะมีตัวยึดวิทยุเดิมไว้เนี่ยจะเป็นน็อตเบอร์แปดนะครับข้างในเนี่ยมันจะมีเบอร์แปดและเบอร์สิบนะครับเอ่อเบอร์แปดตัวเล็กนะซึ่งมันจะอยู่ขวาสุดนะฮะเห็นไหม ตรงนี้มันจะมีเบอร์สิบอยู่ซึ่งไม่ได้ถอดนะ ต้องถอดเบอร์แปดนะครับเบอร์แปดคือขวาสุดกับตัว ซ้ายสุดตัวนี้ก็คือขันโดยใช้ตัว นะฮะ ประแจ นะครับ ใส่เข้าไปนะครับแจขันจากนั้นเราก็เอาตัวพลา ตัว พลาสติกตัวนี้ฮะงัดไอตัวคอนโซลฝั่งนี้นะฮะ งัดข้างล่างเนี่ยฮะตรงปลายตรงนี้ข้างล่างตรงนี้ออกมาพองัดออกมาแล้วปั๊บเนี่ยก็ชักได้เลยนะครับก็ ถอดออกมานะครับ ถอดออกมาปั๊บเนี่ยจะมีแผ่นปิดด้านบน ครับแผ่นปิดด้านบนก็ให้งัดตรงปลายๆนะฮะ ออกง่ายก็คือ เอาดึงจากตรงปลายแล้วก็ลูด นะครับดึงจากตรงปลายนี่ก็ลูดไปเอ่ยครับ แล้วก็ดึงขึ้นมาได้เลย นะครับ พอดึงขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะเจอตัว น็อตสองตัวนะครับ น็อตสองตัวก็จะมีตัวนี้กับตัวนี้นะครับก็ขันออกมาแล้วก็ นะครับพอขันน็อตออกมาแล้วก็เอาพลาสติกนะครับ นะฮะ งัดด้านล่างครับงัดด้านล่างของตัววิทยุงัดดึงงัด ถ้าใช้มือดึงตรงๆมันจะไม่ค่อยออกนะต้องต้องงัดขึ้นมาก่อน คืองัดตรงนี้ครับ งัดแล้วก็ไล่แล้วก็งัดตรงนี้จากนั้นนะก็ค่อยชักชักออกมาครับก็ข้างในก็จะไปเจอสายอยู่สองชุดสายชุดบนกับชุดล่างนี้นะครับ อันนี้ผมต่อตัวชุดปลั๊กเข้าไปแล้วนะครับจริงๆก็ชุดปลั๊กจะค่อนข้างต่อไม่ยากนะครับเพราะว่า ตัวหัวกับตัวเสียบมันจะไม่เหมือนกันเลยสักอันหนึ่งนะครับฉะนั้นเสียบผิด จะยากนะครับมันจะเป็นตรงของมันเลย สายเดิมของของ Accord นะครับจะมีประมาณ สองชุดประมาณสิบหัวนะครับแต่ว่าของที่ซื้อมาเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณสัก สี่ห้า หัวที่ให้ต่อนะครับก็ เดี๋ยวมาลองดูว่าฟังก์ชันอะไรใช้ได้บ้างนะครับ ก็จะเห็นว่าไอตัว หน้าจอด้านบนก็ก็ขึ้นติดขึ้นมานะครับ แต่ภาพจากคอนทราสต์มากกว่า ของเดิม นะครับเดี๋ยวผมลองกดปุ่มเปลี่ยนหน้าจอ ก็จะมีอยู่สามโหมดให้ดูนะครับ น้ำมันเนาะ แล้วก็ ระยะทางสะสม นะครับ แล้วก็ตัว นาฬิกานะครับตอนนี้ก็บูตเสร็จแล้ว นะครับ อันนี้ก็ เท่าที่ผมลองดูครับ ก็ถือว่า ลื่นลื่นไหลอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ผม ไม่มีตัวตั้งมือถือนะครับ แต่แต่เท่าที่ลองดูก็คือลื่นไหลอยู่ อันนี้ผมก็ลองเปิดวิดีโอเล่นให้ดูนะครับ อันนี้มันมากับเครื่องนะครับผมไม่ได้ใส่เข้ามานะครับ ตัวนี้ผมตอนแรกเข้าใจว่าเป็นตัวที่เป็นระบบเสียง ดี เอส พี นะครับ เอ่อแต่ว่าพอมาดูแล้วเป็นตัวธรรมดานะครับมันก็จะปรับ Equalizer ได้เนาะ หน้านะครับก็จะเป็นหน้าปรับ Equalizer นะครับแล้วก็ปรับว่าเสียงจะมาจากช่องทางไหน อ่ะตรงนี้ครับหน้านี้ก็จะดูว่าเสียงเราอ่ะจะให้ ให้เสียงออกมาทางไหนฝั่งคนนั่งฝั่งคนขับฝั่งคนหลังก็เลื่อนตรงจุดสีเหลือง เสียงก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราเลือก นะครับ แต่ตัวนี้ไม่ได้เป็น ดี เอส พี นะฮะ อันนี้ผมก็ลองเปิดต่อ Wi-Fi นะครับแล้วก็ เล่น YouTube ดู นะครับ ดูจากภาพก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่ไม่ขี้เหร่มากนะครับ การใช้งานก็ สำหรับผมไม่หน่วงนะ นะครับไม่รู้เพราะมันใหม่ป่ะฮะ เดี๋ยวผมลองปรับระบบเสียงเป็นล็อกนะฮะ อันนี้ผมก็ปรับเสียงเป็นแบบล็อกนะฮะ ก็ได้เสียงทุ้มขึ้นมานิดนึง ก็ ถ้าเทียบระบบเสียงกับของเดิมผมว่า เอ่อไม่ต่างกันมากนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่าดีหรือแย่นะครับแต่ว่ามันปรับ Equalizer ได้แค่นี้แหละครับ มาดูการตั้งค่าตัวพวงมาลัย multifunction ตัวนี้ครับ มันจะเข้ามาในแอป Switch Learning ตัวนี้นะครับ พอเข้ามาครับ มันก็จะมีให้เราเลือก Learning นะครับ ซึ่งอันเนี้ย ผมยังลองแล้วไม่ผ่าน เดี๋ยวมาดูกล้องมองหลังนะครับ ต้อง เอ่อมันจะขึ้นทั้งสอง สองจอนะครับ อ่านี่ครับ เอ่อกล้องมองหลังก็ขึ้นทั้งสองจอนะครับ อ่าจอนี้ก็ขึ้น จอนี้ก็ขึ้น เอ่อแต่ผมรู้สึกว่าภาพมัน ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะฮะ ยังไม่ได้ใช้งานจริงๆเลยไม่รู้ว่า เอ่อมันเป็นเรื่องไหนนะฮะ ก็มาดูวิธีการรื้อคอนโซลเพื่อจะติดตั้งไอตัวจอสิบนิ้วนะครับ อันนี้ผมถอดรื้อมา ไปแล้วนะครับ เนื่องจากว่าผมทำคนเดียวแล้วก็ถ่ายวิดีโอด้วย ก็ มาใช้วิธีการถอดนะครับ ก็เราต้องถอดตัวแผ่นคอนโซลสีเงินเงินนี้ออกก่อนนะครับ วิธีการเนี้ยให้เงี้ยด้านด้านด้านปลายตรงนี้ก่อนนะฮะจะออกง่ายฮะพอง่ายปลายปลายตรงนี้ไปแล้วเนี่ยเราก็ขึ้นมาได้แล้วเนี่ยเราก็จะ ดึงตรงนี้ออกได้เลยนะครับ พอเอาตัวนี้ออกปั๊บเนี่ยเราจะเจอ ตัวน็อตที่ยึดตัวกล่องตัวนี้ฮะมีสองตัวหนึ่งสองอันนี้ผมแกะไปแล้วนะครับ พอดึงออกมาปั๊บเนี่ยแล้วก็เอาตัว กล่องออกมาได้ จากนั้นเองเนี่ยข้างใน ตรงกล่องเนี่ย มันจะมีตัวยึดวิทยุเดิมไว้เนี่ยจะเป็นน็อตเบอร์แปดนะครับ ข้างในเนี่ยมันจะมีเบอร์แปดและเบอร์สิบนะครับเอ่อเบอร์แปดตัวเล็กนะซึ่งมันจะอยู่ขวาสุดนะฮะเห็นไหม ตรงนี้มันจะมีเบอร์สิบอยู่ซึ่งไม่ได้ถอดนะ ต้องถอดเบอร์แปดนะครับเบอร์แปดคือขวาสุดกับตัว ซ้ายสุดตัวนี้ก็คือขันโดยใช้ตัว นะฮะ ประแจ นะครับ ใส่เข้าไปนะครับแจขันจากนั้นเราก็เอาตัวพลา ตัว พลาสติกตัวนี้ฮะงัดไอตัวคอนโซลฝั่งนี้นะฮะ งัดข้างล่างเนี่ยฮะตรงปลายตรงนี้ข้างล่างตรงนี้ออกมาพองัดออกมาแล้วปั๊บเนี่ยก็ชักได้เลยนะครับ ก็ ถอดออกมานะครับ ถอดออกมาปั๊บเนี่ยจะมีแผ่นปิดด้านบน แผ่นปิดด้านบนก็ให้งัดตรงปลายๆนะฮะ ออกง่ายก็คือ เอาดึงจากตรงปลายแล้วก็ลูด นะครับดึงจากตรงปลายนี่ก็ลูดไปเอ่ยครับ แล้วก็ดึงขึ้นมาได้เลย นะครับ พอดึงขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะเจอตัว น็อตสองตัวนะครับ น็อตสองตัวก็จะมีตัวนี้กับตัวนี้นะครับก็ขันออกมาแล้วก็ นะครับพอขันน็อตออกมาแล้วก็เอาพลาสติกนะครับ นะฮะ งัดด้านล่างครับงัดด้านล่างของตัววิทยุงัดดึงงัด ถ้าใช้มือดึงตรงๆมันจะไม่ค่อยออกนะครับต้องต้องงัดขึ้นมาก่อน คืองัดตรงนี้ครับ งัดแล้วก็ไล่แล้วก็งัดตรงนี้จากนั้นนะก็ค่อยชักชักออกมาครับก็ข้างในก็จะไปเจอสายอยู่สองชุดสายชุดบนกับชุดล่างนี้นะครับ